ที่อยู่คือบ้านเลขที่สิบอาคารยูเครเนียนกุญแจอยู่ใต้ทางการต้นไม้ขอบคุณมากๆเลย
Take care. Thanks.
เอาละครับผมก็กล่าวสวัสดีครับผมสวัสดีครับอยู่ผมเช่นเคยวันนี้ก็อยู่กับเกม The Baby in Yellow ผม ซึ่งนะเราไม่เคยเล่นเกมแนวอื่นมากๆเลยนะหรือเป็นเกมอื่นไปเลยเนาะ ก็บอกเลยนะว่าเป็นการที่ลุ้นระทึกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะ ก็ก่อนไปว่าฝากกดไลค์กด subscribe กดตามกดติดกดไลค์ผมกันด้วยนะโอเคไปฟังกันเลยนะนี่ นี่คืออ่าร็อกอยู่นะครับ ซึ่งนะจริงๆแล้วเกมนี้มันคือเกมเก่านะแต่ว่า มันเป็นเกมตอนนี้มันคือกำลังฮิตอยู่นะทุกคนนะเพราะว่าแบบมีคนทำเกี่ยวกับเกมนี้ค่อนข้างจะ เยอะนะก็เลยแบบเออลองมาเล่นดูเป็น เกมใหม่เป็นแบบว่าไม่ใช่เกมใหม่หรอกเป็นเกมเก่าแต่ว่า มันมีการอัปเดตนะทุกคนนะ คือเราเนี่ยจะเป็นเหมือนเด็กเป็นเหมือนคนจ้างผู้ดูแลนะแบบเป็นเป็นคนดูแลเด็ก อะไรประมาณนี้นะนี่ แล้วห้องเปิดยังไงวะเนี่ย ฮะ นี่คือลิฟต์ที่เราขึ้นมาอ่านี่ เอออันนี้คือเราเข้ามาแล้วแล้วกูไหนเนี่ย เรามาดูแลเด็ก ใช่ปะเอาก็กริ่ง กดกริ่งด้วย มันล็อกอ๋อมันอยู่กระถางอ๋ออยู่กระถางต้นไม้นี่นี่ก็ไม่รู้ โยนไป อ่ะกุญแจครับปลดล็อกไปห้องที่สิบด้วยนะเลขที่สิบ อ่าสวัสดีนะเจ้าน้อยสวัสดี The Baby in Yellow ถ้าแปลตามภาษาไทยผมน่าจะแปลว่าเด็กเหลืองปะ เด็กสีเหลืองหรือไม่แน่ใจ ว้าวเต้นเต้นกำลังโหลดคือแรกพี่เลี้ยงถึงเวลานอนแล้วน้องบอกว่าพี่คิดแบบนั้นเหรอ ตอนนี้เราอยู่บท chapter หนึ่งนะครับ chapter หนึ่งนะมันมีหลายมันมีประมาณสิบ chapter มั้งที่เห็นอยู่ เรานี่อันนี้คือเล่น chapter หนึ่ง โอ้ยโคตร smooth นะน่ะ หวัสดีฮะ น่ากลัวจังเลยน่ะ นี่คือ กล่องของเล่น ล็อกฟรีอีกหกวิญญาณ สภาพบ้านก็เป็นอพาร์ตเมนต์เลยเนาะห้องใหญ่มากเลย มีกางเกงในด้วย ห้องน้ำอ่ะฮะครัวก่อนขอตัวก่อน อันนี้น่าจะเป็นห้องครัวใช่ไหมอ่าใช่ใช่ใช่ มีขนมปังด้วยอ่ะวันนี้หิวแน่นอนวันนี้ เราได้อ่านี่เตาอบ นี่มีเป็น เหมือนจะเป็นพวกผักนะครับอ๋อนม นะครับเป็นนมแล้วก็นี่ไข่ อ๋อปลาได้อุ้ย ไข่ refill ไข่ refill <laughs> อ่ะมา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 ขอโทษขอโทษครับขอโทษขอโทษ มาเดี๋ยวพี่ดูแลน้องอย่างดีแล้วหนูแล้วหนูควรเป็นนั่งที่เดิมนะ อ่านั่งเดียวกันเดี๋ยวให้ให้ข้าวกิน เราทำอะไรก่อนนะ เออทำอะไรก่อนนะ อันนี้คือนม ยังไงอ่ะ ให้น้องเหรอ อ่ะป้อนอ่ะยิ้มมายิ้ม เอาปวดขี้อีก ตดแตกใช่ไหมเนี่ยโอ้โหนมบูดไปเนี่ย โอ้โหหน้าโคตรหลอนฮะ มาครับมาอ่าอ่าอ่าไอ้เสร็จอันนี้นั่นนี่ดี อ่านั่นนี่นะ แล้วก็หยิบผ้าอ้อม อ้าว เอ้าเราเป็นนั่งทำไมนะเว้ยเดี๋ยวขี้หลุด มันนี่สิลูกจะไปเดินไปไหนเนี่ยโอ้โหเราก็สามารถโอ้โหนั่นนิ่งอีก อยู่นี่ก่อนเปลี่ยนผ้าอ้อมก่อนเปลี่ยนผ้าอ้อมก่อนเออเปลี่ยนผ้าอ้อมก่อนนะ อย่าเพิ่งดื้อสิ เดี๋ยวก็ขี้หลุดพอดีขี้ก็ไหลมาอ่า อ่าเปลี่ยนนะเรียบร้อย แล้วไงล่ะ ดูทีวีเหรออุ้ยกูร่วง ไงอ่ะ มันมีบอกอ๋อมีมีบนไม่ไม่เห็น อ่าเราไว้ตรงไหนดีเอาอันนี้กันนะ อ่าต่อไปนะเราพาน้องไปนอนนะครับ ก็ไม่เห็นนะมันมีเด็กอยู่แล้วก็เดินมั่วไปเลยเลย อันนี้ห้องน้องอ่ะนี่อันนี้เปิดอันล็อก นี่คือเปิดอันนี้อ๋อนี่จะเป็นห้องซักผ้าหรือห้องเก็บของวะมีทีวีด้วย อ่านี่ห้องเด็กแน่นอนนี่ไง นอนซะนะโหนอน ตามหาหนังสือ และนั่งลง หนังสือเจ้าชายและเจ้าแมว นั่งตรงไหนอุ้ย ต้องหยิบขึ้นมาก่อนไหมแล้วนั่งอ่ะอ่านนิทานให้เด็กฟังนะครับเจ้าชายและเจ้าแมว มา ข้ามชายฝั่งไปยังแดนแสนไกลด้วยดาวมืดดำเหนือหัวเจ้าชายหลับไปจนกระทั่งมีเจ้าแมวกระโดดข้ามตัวข้าเจอสวนลับแล้วเจ้าแมวพูดด้วยเสียงสดใส แล้ววิ่งอย่างตื่นเต้นออกไปสำรวจยามราตรี พวกเขาเดินผ่านประตูสวนสีทองดูต้นไม้พวกนี้สิพวกเขาเดินทางเดินกรวดแสนน่ารักดูดอกไม้สีสวยสิพวกเขาเดินผ่านแท่นน้ำพุอันสวยงามดูสายน้ำที่เต้นระบำสิดูสิดูสิดูสิ แต่เจ้าชายไม่ชอบสวนแห่งนี้และเริ่มเตะต้นไม้ทันทีเขาถอดและฟ้าพุ่มดอกไม้ ทะลึงดึงใบพวกมันออกไปเขาทำลายทุกอย่างเพราะมันสนุกเจ้าแมวมองด้วยความหวาดกลัว ข้าทำอะไรข้าทำผิดอะไรเจ้าแมวร้องออกมาข้าไม่ควรพาเขามาที่นี่เลย
I should never have brought him here.
อ๋อคือแบบทำลายสวนเนาะ อ๋อแล้วก็จบไปหรอกูยังไม่รู้นึกว่าจบแค่นี้นะนึกว่าจะยาวนี่ อ่านอนแล้วครับ แล้วเราต้องทำไง เอ๊ะแมวเอาเปิดได้วะ นี้ เป็นเหมือนของกินของกินของกินมาไงอันต่อไป ต่อไปนะครับผม ออกจากห้องและปิดประตูฮะอ่ะปิดประตู อ่ะแล้วก็ปิดประตูใช่ไหม คือเป็นหมออ่ะเราตอบเราก็รอพ่อแม่เขาเข้ามานะ ดูดีบนโซฟา อันนี้อะไรอ่ะอ๋อมีรามครับเราต้องเก็บวิญญาณใช่ไหมเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ ดูทีวีบนโซฟาทุกคนนะอ่ะ อ่า อุ้ยโอ้โหเครื่องเครื่องปิ้งขนมปังสี่พัน โฆษณาเนี่ยเอา ทำไมอ่ะ ผมขอเปิดเสียงนิดนึงครับมันมีเสียงเซลล์เนี่ย อ๋อเด็กน้องร้องร้องครับทุกคนที่ผมไม่ได้ยินเสียงมันมันดังเบามาก เออ ไม่ไม่มีบอกเว้ย คือผมไม่รู้ว่าได้ยินเสียงอะไรผมปิดเสียงไว้ยังไงกลัวเสียงมันจะเอ้า เอ้า น้องไปไหนอีกอะ ลูกไหนลูก โบ้ไม่มา ได้เป็นหมาอ่ะอยู่นี่อยู่นี่อ่าไหนไหนกล่อมน้องกล่อมน้อง มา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  พาน้องไปนอนอีกรอบนะครับ เขาอยากกินนมหรือเปล่า กินนมกินข้าวอะไรอย่างงี้ หิวข้าวอะไรอย่างงี้เปล่า อ่านอนนี่นอนนี่นอนเลยเอา วางตุ๊กตาถูกต้องในเตียง มีแมวกระต่ายแล้วก็แกะเอาแกะไหม อ่ะเอาโหโยนทิ้งเลย กระต่ายไหมอ่ะ อ่านักตีใสๆโอ้โห น่าจะเป็นแมวนะครับหรือว่าเราอ่านทันให้แมวแล้วแมวชอบป่ะ อ่ะยิ้มไอสัตว์ยิ้มยิ้มหรือตบ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บได้ไหมเนี่ยเก็บไปที่เดิม เดี๋ยวพ่อแม่มาด่าว่าเออห้องเลอะจังเลย ไม่ได้ครับ อ่ะมามานี่อ่ะ พ่อแม่น้องเข้ามา มาด่าแล้วแกะไปไหนโอ้แกะไปตั้งไว้นู่นเลย อ่ะเราเก็บให้มันดูเท่ๆเลยกันอ่ะ นี่แหละเอานี่ อืม อยู่เฉยๆสิ อย่ากลิ้งอย่ากลิ้งเอออย่ากลิ้งเออไป แล้วก็ปิดประตูครับ อ่ะแล้วก็พักผ่อนเหมือนเดิม คือแล้วก็ไม่รู้ พักผ่อนพักผ่อนอย่างเดียว เหมือนไม่มีอะไรนะว่าเรากลายเป็นพี่เลี้ยง อ่ะแล้วก็เป็นเครื่องโฆษณาเครื่องปิ้งขนมปังเหมือนเดิมครับโทสตี้ แล้วก็หลับไปรอบครับอะไรกัน อะไรกัน อ๋อมันหลับเฉยเนาะ อ่ะจบแล้วครับไม่มีอะไรละ กำลังโหลดคือที่สอง น้องหัวเราะดูสิดูสิดูตลกใช่ไหมล่ะพี่แดงนะฮะพี่บอกว่าอย่าทำอย่างนั้นไง คือยังไงฮะตลกใช่ไหมอะไรตลกตลกดิ เอาแล้วน้องไปไหนครับเนี่ย หยิบขวดก่อนครับหยิบขวดตู้เย็นหยิบนมหยิบนม เหมือนเดิมเลยหยิบนมเหมือนเดิมเอา เฮ้ย เอา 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 อีหยัง อีหยังข่อย เอา หาขวดหาขวด หาขวดอุ้ยแมวมา ไหนอะ ขวดนมขวดนม โอ้โห นี่บ้านหรืออะไรวะเนี่ย มีด้วยระบบสั่งงานด้วยเสียงแล้วเนี่ย บอกใช่ไหมว่าอย่าเอาระบบนี้มาเข้าบ้านอ่ะเปิดประตู ทำอะไรครับเนี่ยฮะโอ้ยิ้มแย้มแจ่มใสอย่างนี้ กินไป ก็เหมือนอ่าพาไปเหมือนเดิมครับ ขี้แตกอีกแล้ว มา เอาเดือดร้อนสมัยแล้ว เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ วัด เอ้าอะไรอ่ะ มีงี้ด้วย เอ้ากางเกงในไม่มีตาเฉยเลยกางเกงในบ้านพ่อเป็นกระต่ายเหรอ ไม่เอ้า เฮ้ยไปไหนเนี่ย อีดอกอีควยกูตัวสูงมากมองไม่เห็นเลย มันจะไปไหนเนี่ย ไปไหนของห้องกูอีก ทำอะไรเนี่ย อีเหี้ย โอ้โห ตุ้ยตุ้ยตุ้ย โอ้ยเหี้ยนี่แม่งเป็นกางเกงในที่โคตรจะเหี้ยเลยเอ้า เอ้าห้องนี้มันล็อกไว้ใช่เหรอทำไมห้องนี้เอ้า เอ้าไอ้หาโง่ไอ้สัตว์โดดตึกเป็นไงล่ะมึง ก็แปลกใจแต่น่าทำกางเกงในบ้านไหนมันมันเป็นอย่างนี้ กางเกงในรูปพิเศษไงวะเนี่ยรูปพิเศษใส่ไข่อย่างเงี้ย โง่ใช่ไหม ไม่ไม่เปลี่ยนดีสิ อ่า แต่จริงมันก็แปลกๆตั้งแต่แรกนะกางเกงในบ้านเอ้า เฮ้ยอะไรอะ วอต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 เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้อยู่ทุกอย่างมัน มืดมืด พาน้องไปนอนฮะ แต่ห้องนี้คือมันตอนแรกมันปิดนะใช่ไหม มันล็อกใช่มันล็อกแต่ว่าทำไมมัน นอนเตียงก่อนน่าจะเป็นห้องแม่ปะ หรือไม่ใช่กูก็ไม่รู้ เหมือนเป็นการอะไรสักอย่างหนึ่ง Did you still use สาม อาร์ ดี Chakros Elos Camorina In America Break Gas เป็นเหมือนจุกนมอะไรสักอย่างหนึ่ง ภาพว่ะมีภาพแบบที่โรงแรมใช่ไหมเนี่ยภาพโรงแรมแล้วอยู่ไหม หมวก เปิดประตูดิมีอะไรข้างใน ไม่มีนะครับเผื่อมีผัวซ่อนเงิน เป็นห้องแม่เขาแหละน่าจะเป็นห้องอันนี้อะไรเนี่ยประตูปิด ตอนนี้กี่โมงละ เที่ยงคืนนะครับ น้องบอกว่ามึงมาทำเหี้ยในห้องแม่กูนางนิ่งๆเลย น้องบอกว่ามึงทำเหี้ยในห้องกู ห้องแม่กู ไม่รู้ว่าแม่เขาเป็น จิตรกรหรือเปล่าเพราะว่าเผื่อจะมีพู่กัน มีสี อะไรอย่างนี้จะมีเกี่ยวเป็นหนังสือ Color with อะไรเนี่ย เหมือนเขาวาดการ์ตูนหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ แต่ผมคิดว่าน่าเป็นห้องแม่เพราะว่า มันล็อกอยู่อ่ะปิดให้เขาได้อ่ะ ใจดีอันนี้ห้องนี้เปิดได้อันนี้ห้องนี้เปิดได้สองห้องเปิดได้ห้องนั้นเปิดได้ไงก็ไม่รู้ กูยังสงสัยว่าห้องนั้นเปิดได้ไง ตามหาหนังสืออ่ะอ่านหนังสือแล้วกูชอบมากเลยอ่านหนังสือ เจ้าชายน้อยกับกระต่าย น้อยอ่ะกระต่ายนะตอนนี้ เมื่อเจ้ากระต่ายมาเยี่ยมเจ้าชายเอ๋ยได้เวลาเล่นแล้วแต่ตาสีแดงคู่นั้นทำให้เธอกลัวและเธอไม่อยากอยู่ที่นี่ พุ่งไปยังทางออกเจ้านายเจ้าเอ้ยเจ้ากระต่ายน้อยกระโดดเจ้าชายวิ่งตามเธอไปและกรีดร้องหยุดเธอ เอา เอาไม่ชอบเหรอ สรุปมึงเอาไงวะเนี่ยน้อง <laughs> จะไงกันเนี่ยฮะจะนอนฟังไหม เอ้าโอ้โหเราดูมันดื้อจริงๆเลยดื้อมากเลย อ่ะต่อครับทุกคน นี่อะไร เอา อะไรล่ะ กูสดติดเหล่าสายเหี้ย อ่ะตุ๊กตาผมคิดว่าน่าจะเป็นกระต่ายมั้งรอบนี้รอบนี้เป็นแมวผมว่านี่น่าจะเป็นกระต่ายแทนอ่ะ อ่าเออยิ้มไป ยิ้มแต่กูโมโหนะ <laughs> อะไรก็ไม่รู้จ่ายทางก็ไม่อ่าน เขาได้ตามผ่านทางเดินมืดๆโดดโดดโดด
Corridors he chased
การหลบหนีที่ไร้ประโยชน์โดดโดดโดดวนไปรอบๆพระราชวังเข้าและออกไปจากสายตาโดดโดดโดด เจ้าชายจับเธอไม่ได้
Creature.
จิตใจเต็มไปด้วยความโกรธแค้นเจ้าชายแอบออกไปทางประตูและหายไปตามทางเดินเจ้าชายกระโดดเอ้ยเจ้าชายกระตะโกนข้าต้องการเพื่อนใหม่เอามาอีกเดี๋ยวนี้อีกคนหนึ่งข้าจะมาหามาอีกไม่ต้องกังวลแม่ผู้รักได้ห่วงใยตอบเข้าไป ใช่ไหมครับ เป็นการทางเป็นการ์ตูนสั้นๆเป็นนิทานสั้นๆเอง อ่าหลับอีกแล้ว อืมมีเป็ดด้วยเอาเป็ดไหม เนี่ยเอาเป็ด เป็นน้องคุตกก้าไปอ่ะ เออมีอ๋อมีตุ๊กตาด้วยครับตุ๊กตาเท่อะน่ารักดีอะ <laughs> ทำอะไรได้วะเนี่ยเดี๋ยวมันคือห่วงบาสไม่ใช่เหรอ ไม่มีบาสนะครับจะสามารถเอาตุ๊กตามาโยนได้ นี่นี่ อ่ะนี่อันนี้ดีดีดี นี้ความหมุนโลกได้ครับ มีให้ทำไปเยอะเนาะหยิบนู่นหยิบนี่ได้ อันนี้หยิบมา แล้วก็มาเปี้ยว ล็อกแล้วก็เปี้ยว อ่ะไปดีกว่าไป อ่ะออกจากห้องเหมือนเดิมครับคุณ เหมือนเดิมนะครับผมเราก็ดูทีวีบนโซฟาเหมือนเดิมครับหน้าที่ของพี่เรามีแค่นี้ แล้วขนมปังนี่เขาทำอะไรวะเนี่ยถามหน่อย เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้าเฮ้ย เฮ้ยมีด้วยอ่ะ โอ้โหหยิบได้หลายอันเชียวแล้วมันทำไงวะเนี่ย ไข่ แต่กว่าดองชีสหัวหอม มันรกไหมเนี่ยอันนี้อ่ะขยะ อู้ ถุงขยะแบ็คโฮล คือดูได้โคตรเท่ คืออ่ะ กูลองทดสอบดิอ่ะถ้ามาขนาดนี้ละ เห็นไหมนะ มัน คือมัน auto click ได้ทุกคนนะ หาอะไรทำอีกแล้วทุกคนนะ ผมอยากรู้ว่ามันได้ขนาดไหนถังขยะกันเนี่ย ไม่รู้นะ อืม แต่เกมนี่คือแบบมันค่อนข้างที่จะ smooth มากนะครับ ผมว่าโทรศัพท์แต่คนน่าจะ smooth นะผมว่า โอ้โหดูกับขนมปังดิ้นเดี๋ยวนะ มันต้องหาเออพื้นที่อย่างเงี้ยพื้นที่ดีๆมันต้องห้ามติด หามุมหามุมดีมันโดน มันโดนมันโดนมันโดน โอ้โหขนมปังเต็มบ้านเลยฟาร์มเฮาส์ฟอสเซอร์เข้าได้นะอ่ะ โอ้โห อันนี้คืออะไรอ่ะ มันไม่โดนเหรอโอเคเก็บได้ครับ เออเทนเจ๋งเจ๋งเจ๋งป่ะ ดูทีวีเดียวครับอย่าไปเล่นอะไรเยอะเปลือง เปลืองมาก ดูทีวีสิ ใครอยู่ที่ประตูนะ อะไรอ่ะ เปิดสิ โอ้เป็นเครื่องโทสตี้สี่พันนะครับเป็นเครื่องปิ้งขนมปัง What What อะไรอะ เปิดไม่ได้ อยู่ๆตุ๊กตากระต่ายลงมาเอง เป็นอะไรวะ มี ไม่เป็นไร แกะกินก็ได้ อืม ใส่ตรงไหนอะ วางกล่องไว้บนโต๊ะ บนโต๊ะตรงไหนอะ ตรงนี้ปะโต๊ะเราปะโต๊ะที่ตั้งกินข้าวปะ ใช่ไหมเนี่ย อ่ะ อ่ะ ถูกด้วย ในสุดก็มีเวลาดูดูทีวีอ่ะ เราก็กลับมาดูทีวีเหมือนเดิมครับ สงสัยแม่เขาสั่งของไว้อ่ะ โอเค นี่อะไรอ่ะ โห อะไรกูเนี่ย ข่าวว่าข่าวเฮียเนี่ย มาอะไรอ่ะ อ๋อซื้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 อเฉย โอเค จบอีกวันนะครับ คืนที่สาม พี่เลี้ยงราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะ น้องบอกน้องจะโชว์ความฝันให้ดู เป็น ตอนนี้เราอยู่ฉากที่สามแล้วนะครับ ไม่รู้มีกี่ฉากกัน คืนที่สามแล้ว อ่า เออ ทำไมทีวีเป็นอย่างนี้วะเนี่ย อะไรอะ What ทีวีเหี้ยอะไรเนี่ย อะไรอะ มีเปลี่ยนช่องเองได้ ไฟมันแปลกๆว่ะ ไม่มีอะไรใช่ไหมเนี่ย ตุ้งแช่ไม่เอาแน่เหี้ย นี่ น้องไปเลยครับ มามากล่อมกล่อมกล่อมอุ๊ย อะไรวะ ออกจากห้องได้ปิดประตู เราดูให้ข้าวน้องเหรอรอบนี้ อ่า เราหาอะไรกินนะรอบนี้ คือเราจะใช้เครื่องปั้นขนมปังที่เรากินอ่านี่นี่ เก็บอาหาร นี่คือ กบแล้ว อ่า เครื่องปิ้งขนมปัง ว้าว มาเราก็วางครับ ขนมปัง ใส่ไข่ได้นะ อ่ะ นี่ก็ไข่ เงียบ ไม่ได้หรอ ไม่เป็นไร เปิด อ่า ใส่เห็ดมะเขือเทศ อ่า ใส่เห็ดครับ นิดนึง นิดนึง อ่า หัวหอมสักนิดนึง ใส่เป็นแฮมเบอร์เกอร์เลย อ่า ชีสครับ ผมอยากกินชีสเยอะ ก็ใส่ไปเลยเยอะ นี่ อ๋อ ชีส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชีสมาเอา เอาใหม่ก็ได้ไหม หรือมันใส่เราใส่เลย อ่ะ ใส่ไปอีกครับ double cheese น้ำลายไหลเหมือนกันนะกูเนี่ย เออ ยังของกินไม่ได้ อ่ะ แฮมหน่อย อ่ะ แฮม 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 ไม่ได้ของโปรด อยากทำมากเลย อ่า ใส่ชีสเข้าไปครับ แล้วก็ double cheese ท้าย เรียบร้อยครับ อ๋อใส่ขนมปัง อ่าเรียบร้อยครับท็อปปิ้ง ว้าว อุ้ย เอา เอออะไร what what the อะไรเนี่ย ฮะ feed me feed me ให้อาหารฉันเดี๋ยวนี้ โอ้โห อะไรอ่ะเนี่ยฮะ นี่ feed me มึงอ่ะเนี่ยเอาแดกสิสัตว์นี่ไง อะไรอ่ะ คืออะไร กูมีหนังโอ้โหดู ตู้เย็น เฮ้ย เออ เอา what what babysitter vantage babysitter vantage อะไรอ่ะพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงไปหายตัวไป vantage คืออะไรวะ Will pay double whatever you pay no ทำไงวะเนี่ย ตู้เย็นรุ่นไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวทำไงอ่ะ อะไรตู้เย็นรุ่นไหนวะเนี่ยโอ้โห ป้อนน้อง อ้าวรอบนี้ไปเขียว monster ครับรอบนี้ นี่นะแต่ว่าคือตู้เย็นนะทุกคน ถาเขากดวะ มันตู้เย็นจริงๆใช่ไหมเนี่ยแล้วมันมีป้ายเต็มไปหมดเลย อ้าวโอเคอยู่นี่อ่ะ ออกทางไหนอ่ะเอาปิดกุย แล้วทางไหน โหมันเหมือนเขาวงกตโอ้โหตู้เย็นบ้านบ้านชิ้นไหนก็ไม่รู้ สามารถได้ ไม่งงอ่ะเนี่ยเฮ้ย มีไก่ด้วยนะโอ้โห เหมือนตู้เย็นที่ไม่ได้อาบไม่ได้ทำอะไรมันเลย ทางนี้ปะนี่โอเคโอเคเดาถูกนี่เนี่ย โอ้โห คือตู้เย็นเป็น เป็นอีกห้องนึงไปเลย โอ้โหตาดำปีนเลย ใจเย็นไหมล่ะ มาดิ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  ไม่ต้องมาตาขาวใส่ เป็นใครเนี่ยมึงเป็น monster ฮะ อืมใส่ไปเลย ใครวะเนี่ยมึงนอนมึงนี่อ่ะนี่เออใส่เข้าไป เป็น monster ไม่น่ากลัวนะ แต่ก็แอบขนลุกนิดนึงนะเพราะหนาว เป็นอะไรวะถามหน่อย เลี้ยงดูอย่างดี แต่เสือกมามาตายเพราะมันจะขาย monster เออเด็กคนนี้คือเป็นผีว่างั้นเออ เออร้องไป monster ไม่น่าเจ็บหรอก <laughs> อุ้ยเหี้ย ไอเด็กเหี้ย อะไรวะเนี่ย คุยเลยอะ <laughs> โอ้โห โอ้โห ปฏิมากรรม อุ๊ย ชิ้นโมเดล อุ๊ย อะไรอะ อุ๊ย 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 มีเถาวง อุ๊ย อุ๊ย อะไรอะ โอ้โห เกมเนี่ย โอ้โห เกมไซไฟเลย อุ้ย ไอเด็ก โอ้ย เด็ก ไอเด็กควย เอามานี่มา กูไม่รู้แต่กูเดา แต่กูเห็นจุกนมมันลุกมันสัญลักษณ์เหมือนสัญลักษณ์เตมอนอะ แดกไส้สหัส โอ้ย มึงพาน้องไปนอน ตอนนี้กูว่ามึงไม่ต้องไปนอนแล้วมั้งเนี่ย มึงดูสภาพดิเพื่อน นมป้อนอย่างสวยงาม แต่คืออะไรก็ไม่รู้ โอ้โห คนบ้าเลยแม่งเลี้ยงเจ้ามอนสเตอร์วะ อุ๊ย อะไร พี่อะไรอะ อะไรอะ What อะไรอะ เอ้า เจ้าชายกับเจ้าแกะ อะไรของมึงวะ เออ อีโหเด็กแม่ง เหี้ย มึงไม่ต้องมานั่นเลยนะ มึงอยู่เฉยๆนะ ถ้าไม่งั้น โอ้โห มันล็อกประตูให้คุย ถามหน่อยว่ากูไม่ต้องมานั่งอ่านหนังสือหนังสือแล้วมั้งไอ้เหี้ย มันมาขนาดนี้ว่าหนีแล้วมั้ง หนีก็หนีเลย อ้าว กูรู้นะกระต่ายของมึงคืออะไรแกะดิควย ไม่ต้องพูดหรอก อ่ะ แล้วก็นอนซะ จริงๆไม่ควรนอนนะ แล้วก็ไม่ควรเลี้ยงก็ด้วย มาซะขนาดนี้ เดี๋ยวก็เลี้ยงพอดีเจ้าชายกับเจ้าแกะ อ่ะ
It was cold.
มันหนาวเหน็บไปทั้งปราสาท แสดงจันทร์แสงจันทร์สาดส่องไปทั่ว สายลมปัดผ่านไหมนะ ผ้าม่านปลิวสะบัดเปิดออก เจ้าชายน้อยอยู่บนเตียงของเขา แต่นอนหลับไม่ลง เขาจึงเรียกหาแม่ของเขา
In his bed.
ช่วยออกไปตามหาแกะของข้าที ข้ากระหาย เจ้าชายกล่าว เจ้าแกะจึงนำไปเครื่องดื่มมา ข้าสกปรก เจ้าชายบอก
I'm dirty.
กล่าว เจ้าแกะจึงเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขา
So the sheep.
ข้าเหนื่อย เจ้าชายกล่าว ขอข้านับเจ้าที หนึ่ง สอง สาม เว่เจ้าเย็น โอ้โห
Just one more thing.
นี่แน่แล้วคือเจ้าชายนะไอ้เหี้ยหน้าตาเหมือนกับผี
Before I drift to sleep,
ผมว่าเจ้าชายน่าจะเป็นเด็กมั้ง ผมว่าดูทรงหน้าก็รู้ละ
big red eyes
มีอีกเรื่องเจ้าชายกล่าวก่อนที่จะเข้าไปนอน เขาเปิดตาสีแดงและหันหน้ามาทางเจ้าแกะ
sheep. Join me.
มาร่วมฝันไปด้วยกันสิ มาอยู่ในหัวข้าตลอด
Stay forever in my head.
ไป เจ้าแกะเดินไปอย่างเชื่อฟังจิตใจเต็มด้วยความหวาดกลัว
The sheep.
เออ โอ้โห อืม มันดีดกูจริงด้วย เอาละ เออ โอ้โห มีบัลลังก์ด้วย ครับพี่ สรุปมึงเป็นเด็กเวอร์ชันไหน เด็กหลง เด็กหล่นยังไงนะ ว้าว มี โอ้โห มีด้วยเหรอ รวมอะไรวะเนี่ย โอ้ Good night ฝันดีนะ โอ้โห มันเป็นเหมือนกูมาเลี้ยง คือผมมาเลี้ยง เหมือนเป็นเด็กที่เป็นผี เป็น monster หรือเป็นเรียกสัตว์ประหลาดได้ยังไง จริงๆมันควรไม่ควรแบบมานั่งอ่านหรือมานั่งอะไรแล้วนะ มันควรหนีไปเลยจะดีกว่า อ่ะ ฉากที่สองครับ วิญญาณตัวที่สองของเรา โอเคอ่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็น chapter สองใช่ไหม เราเล่น
The gold
จะเรื่องจบไปแล้วใช่ไหม อันนี้คือเลือกบทได้ อ่า อันนี้คือแรกใช่ไหม คือสามารถย้อนกลับไปได้นะ มีประมาณสี่เลยเหรอ มีสี่เลยว่ะ ก็ถือว่าอ่านพักไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวค่อยมาเล่นทีละ chapter ดีกว่า เดี๋ยวมันจะไม่นานจนเกินไปนะ เพราะว่าแต่ละอันก็มีความนานไม่เท่ากันนะ คืออันแรกนะเราเรียนเราเราทำ chapter คือ chapter หนึ่งคือแกะใช่ไหม สองคือกระต่ายมีแค่สองถั่วข้อนั่นเองครับ สามแมวสี่มงกุฎ คือเท่ากับมีสี่ chapter นั่นเองนะฮะ เราเก็บตัววิญญาณแมวไปแค่ห้าหนึ่งนะ จริงๆมันมีหกใช่ไหม อันนี้หกใช่ไหมแต่ว่าเก็บไปเรื่อยๆใช่ไหม ก็โอเคผมใครชอบคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดตามกดติดกดติดตามช่องผมกันด้วยแล้วกันนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะ เพราะว่าเพื่อการทำคลิปเนาะ ก็ถ้าหวังว่าถ้ายอดวิวมันดีก็จะต่อ อี พี สองให้เหมือนเดิมเนาะ แต่จริงก็ต้องต่อแล้วแหละไปเล่นไม่จบก็คงค้างอย่างเงี้ยอ่ะนะแต่ก็เป็นเกมถือว่ามันก็ถามว่าขนลุกไหมมันก็ขนลุกนิดหน่อยครับ แต่มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดหรอกครับ ก็สามารถเล่นกันได้นะ มันเป็นเกมฟรีนะที่ผมไปเห็นมาเนาะ เหมือนจะไปคือถ้าผมไปโหลดในแอปหนึ่งเนี่ยผมไม่รู้ทุกคนมีปะนะ มันเป็นแอปเกี่ยวกับเกม มันเหมือน Play Store น่ะ มันเป็น Play Game Store นะอย่างเนี่ยเออแบบนั้นนะ แต่ว่าไม่น่ามี Play Store หรอกนะคุณนะ ก็หาโหลดกันได้นะ ถ้าใครอยากแบบอยากเล่นนะ ก็หรือพิมพ์ในเว็บก็ได้อ่ะถ้าทุกคนไม่เข้าใจโอเคพิมพ์ว่า The Baby Yellow นะ ก็สามารถเล่นได้เลยนะฮะ นี่ก็จบแล้วเนาะ ก็เอาตรงนะมันก็ตอนแรกแต่ว่ามันก็สนุกนะ มันก็มันอีกแบบนะ เราก็ยังมีไขปริศนาอีกนะ ไม่มีอยู่แค่นี้นะ อืม มีอยู่แค่นี้ ไม่มี โอ้โห
Standard in babysitting.
อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาต่อมาแล้วกันนะ ผม อันนี้คือ
New client message.
Symphony
Oh, hello. It's Isilda from apartment ten.
Ascent Pizza สอง ฟอร์ หนึ่ง
Thank you for the last sitter.
ก็แต่มันมีแต่ไอ้
They went down a treat.
ป้าย Babysitter เนาะ Lost Cat
I'm off to a concert tonight.
แมว หาย
Could someone pop over and check in my little prince?
โอเค แล้วค่อยมาต่อครับทุกคนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
I'm sorry it's so last minute. Take care. Thanks.